ห้าราศีในช่วงของเดือนกันยายนนี้ที่มีความโดดเด่นอย่างมากหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่าย ทั้งหมดมีอยู่ห้าราศีในช่วงของเดือนกันยายนนี้เรามาตรวจดูซิว่ามีราศีอะไรบ้างและมีราศีของเราอยู่บ้างหรือเปล่าในช่วงนี้ทั้งหมดห้าราศีภายในช่วงของเดือน กันยายนนี้นับว่าดวงของห้าราศีนี้จะมีโอกาส ที่จะได้เป็นเศรษฐีมีเงินมีทองทำอะไรก็จะมีความสำเร็จการงานก็จะมีคนคอย ยกย่องและมีคนคอยช่วยเหลือทั้งหมดนั้นมีอยู่ห้าราศีราศีที่ห้านั้นก็คือราศีมังกร ในช่วงของเดือนกันยายนนี้นับว่าชาวราศีมังกรจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่าน ชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนกันยานี้นับว่าดวงของท่านมีความโดดเด่น อย่างมากทำอะไรก็มีความสำเร็จการงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะมีงานที่เรียกว่ายั่งยืนและก็ถาวรท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่าน เรียกว่าในเรื่องของการงานนั้นจะมีงานดีๆมีงานเด่นๆเข้ามาท่าน ท่านทำอะไรแล้วก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังไม่ว่าท่านจะทำงานเกี่ยวกับก่อสร้างรับจ้างต่างๆ หรือท่านจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของการงานนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเรามาดูในด้านของการเงินกันบ้างชาวราศีมังกรเงินทองก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาท่านหลายช่องทางในช่วงนี้แต่ท่านก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้างให้ท่านระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในช่วงนี้ชาวราศีมังกรอาจจะต้องจ่ายโน่นจ่ายนี่อยู่บ้างในช่วงนี้บางคนบางครั้งนั้นก็อาจจะจ่ายค่ารถค่าบ้านหรืออาจจะอาจจะจ่ายซื้อของเข้าบ้านเข้าช่องในช่วงนี้ชาวราศีมังกรจะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่ก็ไม่เป็นไร ท่านก็มีรายรับสลับอยู่เรื่อยๆ ท่านจะมีรายรับเข้ามาหาท่านอีกเช่นเดียวกันถือว่าในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในช่วงนี้จะไม่เดือดร้อนชาวราศีมังกรในเรื่องของการเงินการทองก็มีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องของการงานดีการเงินก็ดีโชคลาภชาวราศีมังกรก็จะมีในช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะทำอะไร หยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็หาง่ายการงานก็หาคล่อง นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกร ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ต่อมาอันดับที่สี่ของเดือนกันยายนนี้ก็ชาวราศีสิงห์ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ดวงของท่านก็จะมีความโดดเด่นอีกเช่นเดียวกัน ในเมื่อวันที่สิบหกนี้จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีสิงห์จึงทำให้ชาวราศีสิงห์นั้น มีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่านการงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีทำอะไรก็จะมีความสำเร็จการงานนั้นจะมีคนยกย่องท่านทำงานเกี่ยวกับในด้านของ การงานการเงินเกี่ยวกับในเรื่องของการก่อสร้างรับจ้างหรือว่าจะลงทุนอะไรการค้าขายก็จะดีท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงของเดือน กันยายนนี้ก็ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงของวันที่สิบหกจะมีดาวพระพุธ เข้าสู่ในราศีของเราการเงินการงานก็จะดีทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างมากมายเงินทองหาง่ายการงานหาคล่อง ทำอะไรก็มีคนยกย่องท่านอยู่เสมอชาวราศีสิงห์นับว่าดวงของท่านนั้นเปิดรับโชครับลาภ รับโอกาสดีๆสิ่งไหนที่ไม่เคยมีก็จะมีสิ่งไหนที่เลวร้ายก็จะคลี่คลายหายไปสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆก็จะมีเข้ามาทดแทนบางคนได้งานใหม่ได้บ้านใหม่หรือว่าได้การทำงานใหม่ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของชาวราศีสิงห์นั้นจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาหาท่านในช่วงของเดือนกันยายนนี้ท่านทำอะไรจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายบางคนนั้นมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนก็มีเนื่องด้วยดาวพระศุกร์เข้าสู่ราศีของเราคือราศีสิงห์นั้นจะทำอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย เรียกว่าชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงนี้ให้ท่านรีบทำได้เลยการลงทุนอีกเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นการค้าขาย หรือท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยท่านจะมีโอกาสได้รับแต่สิ่งดีๆการที่เรียกว่าจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนในช่วงนี้ก็มักจะมีโชคมีลาภจะมีคนคอยสนับสนุนท่านนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ต่อมาอันดับที่สามของเดือนกันยายนนี้ต้องยกให้ กับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ในช่วงของเดือนกันยาดวงของท่านนั้นก็จะมีโชคมีลาภเนื่องด้วยในช่วงของวันที่สิบสามจะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีพฤษภจึงทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นมีโอกาสได้รับแต่สิ่งดีๆในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเงินทองนั้นก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนกันยายนนี้นั้นที่มีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีของเราในระหว่างวันที่สิบสามนี้นั้นชาวราศีพฤษภจะทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้เลยการงานก็จะดีการเงินจะมีหมุนเวียนเข้ามาท่านเรียกว่าไม่ขาดสายอยากได้อะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการอาจจะได้งานใหม่ๆและอาจจะได้คนที่มีชื่อเสียงเข้ามาอยู่ร่วมในในในทีมงานของเราในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นดวงของท่านจะดีในด้านของการค้าขายไม่ว่าท่านจะขายอะไรลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็จะได้กำไรกำไรที่ดีท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาท่านในช่วงที่ดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีของเราคือราศีพฤษภนี้นั้นการงานดีการเงินก็จะดีมีตามมาโชคลาภดวงชะตาก็จะมีเข้ามาหาท่านการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านก็จะได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนก็ว่าได้ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นมีโอกาสดีๆแต่ท่านระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นได้เนื่องด้วยในช่วงนี้มีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีของเราจะทำให้ตัวเรานั้นเจ็บป่วยได้ง่ายในเรื่องของโชคลาภก็ดีสิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไปสิ่งใหม่ๆก็จะมีเข้ามาหาท่านนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภในช่วงของเดือนกันยายนนี้ต่อมาเรามาดูอันดับที่สองนั่นก็คือราศีตุลท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงของวันที่สิบสองนี้นั้นจะมีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีตุลจึงทำให้ชาวราศีชาวราศีตุลนั้นมีโชคมีลาภมีความโดดเด่นหลายสิ่งหลายอย่างการเงินจะหาง่ายการงานก็จะหาคล่องทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่านในช่วงนี้ในเรื่องของการค้าขายก็จะดีเพราะว่ามีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีของเราจะทำให้การค้าขายนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านอย่างมากมายเรียกว่าชาวราศีตุลจะไม่เดือดร้อน ในเรื่องของการเงินการทองท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยๆท่านอยากได้อะไรชาวราศีตุลก็ย่อมได้ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ถือว่าการงานดีการเงินก็ดีมีตามมาโชคลาภดวงชะตาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีคนรักคนใคร่ของชาวราศีตุลนั้นก็ให้โชคให้ลาภ เขาอาจจะเป็นผู้นำทำให้ท่านนั้นมีโชคมีลาภได้ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีตุลในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทำอะไรก็ให้คำปรึกษาหารือกันได้การงานก็ดีการเงินก็ดีเขาจะเป็นผู้ดูแลและจะเป็นคนที่ช่วยเหลือเรา เราจะมีโชคมีลาภชาวราศีตุลในช่วงของเดือนกันยานี้ถือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นประสบกับความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างจะมีโชคมีโอกาส สิ่งดีๆ ในเรื่องของการทำมาหากินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสิ่งแวดล้อมรอบตัวก็ดีในช่วงนี้ชาวราศีตุลนั้น จะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินอีกด้วยในช่วงนี้ถือว่าบางคนนั้นมีโชคมีลาภ ได้มรดกตกทอดถึกจากบรรพบุรุษก็มีในช่วงนี้บางคนก็ได้โชคได้ลาภมาจากความขวัญหรือว่ามาจากตัวเลขท่านจะมีโชคมีลาภกันในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีตุลท่านจะไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทอง ต่อมาอีกหนึ่งราศีราศีที่หนึ่งในช่วงของเดือนกันยายนนี้ก็ต้องยกให้กับ ชาวราศีกันชาวราศีกันนั้นในช่วงของเดือนกันยายนนี้จะมีดาว พระพุธเข้าสู่ในราศีกันในช่วงของวันที่สิบเอ็ดของเดือนกันยายนนี้ ดาวพระพุธนั้นจะทำให้ชาวราศีกันนั้นมีโอกาส ดีๆจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จในเรื่องของการงานก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานหนักงานเบาอะไรก็แล้วแต่ท่านทำแล้วจะมีชื่อเสียงโด่งดังงานที่ท่านทำก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายจะมีคนคอยช่วยเหลือท่าน ในช่วงที่ดาวพระพุธเข้าสู่ราศีกันนั้นดวงของชาวราศีกันก็จะมีความโดดเด่น ในเรื่องของการเงินนั้นก็ถือว่าท่านหาไม่ยากท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ในช่วงนี้ก็จะมีเงินเหลือเก็บเหลือฝากอีกต่างหากชาวราศีกันจะเป็นคนที่โชคดีดวงดีดวงเด่นได้เป็นเศรษฐีป้ายแดงก็ว่าได้ ในช่วงนี้อยากได้อะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ ชาวราศีกันในช่วงของเดือนกันยายนนี้ดวงของท่านจะมีความโดดเด่นอย่างมากคนรักคนใคร่ก็โอเค ทำอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเรื่องของการทำงานก็จะไม่ขัดแย้งซึ่งกันและกันในเรื่องของสุขภาพก็ดีมีภูมิต้านทานที่ดีไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยอะไรกับใคร ในเนื่องเสียจากในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านมีคนเฒ่าคนแก่ก็ให้ท่านระมัดระวังไว้บ้างอาจจะมีการลื่นล้มหรือว่าอาจจะมีการเดินเหินเจ็บแข้งเจ็บขาปวดแข้งปวดขานี่ให้ท่านระวังไว้สำหรับท่านที่สูงอายุ ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราในครั้งนี้จงโชคดีกันทุกคนไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไร ให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนาให้อายุมั่นขวัญยืนกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี